ถ้าไม่มีเงินอ่ะก็กลับไปซะอย่ามาเกะกะในร้านเดี๋ยวเจ้าของร้านฉันมาเดี๋ยวก็โดนด่ากันพอดี เอ๊ะ ยังไม่ไปอีก ไปได้แล้ว ไม่ไปใช่ไหมได้
พี่
อะไรเนี่ย
แม่สวัสดีจ้ะ
อ้าวลุง ไปไงมาไงอะลูกแล้วนี่ข้าวหอมใช่ไหม
ข้าวหอม
อ๋อ
นี่ยายสมใจลูกสวัสดีสิลูก
สวัสดีค่ะ
จ้าไหว้พระลูกไหว้พระ เฮ้ยนานๆจะมาหายายทีมามาไปกินละ
แม่ที่ลุงมาลุงมีเรื่องจะรบกวนแม่หน่อยอะ
เรื่องอะไรล่ะแต่ถ้าเรื่องเงินน่ะแม่ไม่มีให้เองหรอกนะ
ลุงจะเอาข้าวหอมมาฝากไว้กับแม่ก่อนนะพอดีลุงได้งานทำที่ต่างประเทศอะถ้าเกิดว่าลุงเอาข้าวหอมไปด้วยอะ คงจะลำบาก
ได้ลูกหลานคนเดียวยายเลี้ยงได้ <laughs>
ขอบใจจ้ะแม่ข้าวหอมอยู่กับยายก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ทำงานเสร็จอะแม่รีบมารับอย่าดื้ออย่าซนล่ะ
แต่ว่าข้าวหอมอยากอยู่กับแม่
นี่ข้าวหอมพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยนะแม่เคยสอนไว้ว่ายังไงฮะ
แต่ว่า
ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละแม่ฉันฝากลูกด้วยล่ะฉันไปละ
แม่
นี่ข้าวหอม พูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะอยู่กับยายก่อน ปอยแม่บอกให้ปอยแม่จะรีบไปทำงานเสียเวลาแม่ปอย
ข้าวหอม ไม่จ้ะไม่ร้องนะลูกไม่ร้องอยู่กับยายลูกเดี๋ยวแม่เขาก็มา
แม่จ๋า
อยู่กับยายไม่ร้องนะลูกโอ้ยายไม่ทิ้งข้าวหอมหรอกลูก
ทำไมใครๆก็ทิ้งข้าวหอมไป ยายอย่าทิ้งข้าวหอมไปอีกคนได้ไหมจ๊ะข้าวหอมสัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่ซนกับยาย
ยายไม่ทิ้งลูกเชื่อยายนะ
จริงๆนะจ๊ะยาย
จริงสิลูก หนูว่าหน้าตาน่ารักนะลูกแล้วหนูต้องยิ้มเยอะๆนะ รู้ไหมลูกหนูจะน่ารักยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
ข้าวหอมจะยิ้มให้ยายเยอะๆเลยจ้ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยไอ้หลานยายงั้นเดี๋ยวข้าวหอมอยู่บ้านรอยายก่อนนะเดี๋ยวยายไปหาเก็บขวดแล้วเดี๋ยวยายก็มา
ข้าวหอมไปด้วยได้ไหมจ๊ะข้าวหอมไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว
เหรออย่างนั้นก็ได้นะลูกไปกัน แล้วไปลองไปดู
ยายจ๋าแล้วเก็บขวดขายเยอะแบบเนี้ยเราจะได้กี่บาทเหรอจ๊ะยาย
ได้ไม่กี่บาทหรอกลูกก็สะสมไว้เยอะๆไปขายทีก็ได้10-20 บาท
ว้าวดีจังงั้นเดี๋ยวข้าวหอมมาช่วยยายเก็บทุกวันเลยนะจ๊ะยายจะได้มีเงินเยอะๆ
อุ้ยไม่เหนื่อยเหรอลูกไปทุกวันน่ะ
นิดหน่อยค่ะแต่ก็ดีกว่าที่ข้าวหอมอยู่บ้านคนเดียวเยอะเลย
แล้วแม่เขาไม่ได้อยู่กับข้าวหอมเหรอลูก
แม่ไปทำงานกว่าจะกลับก็ดึกข้าวหอมอยู่บ้านคนเดียวตลอดเลย
โถ หลานยาย ต่อไปนี้มียายอยู่ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ
ค่ะยาย
ไป่ะงั้นเรากลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวยายไปทำไข่ทอดให้กิน
เย้เย้ข้าวหอมมีคนกินข้าวเป็นเพื่อนแล้ว
ไป บ้านกัน เฮ้ยเลยขวดเยอะเลย โอ้ยนี่ โอ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยยายไม่ไหวแล้ว ยายไปนั่งก่อนนะ โอ้ย โอ้ย
ยายเป็นไรจ๊ะ
โอ้คงโรคคนแก่นะลูกไม่มีอะไรหรอก
งั้นไปหาหมอไหมจ๊ะเดี๋ยวข้าวหอมพาไป
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอก็นัดยายแล้วไปวันนี้ก็เสียเวลาเปล่าๆลูก
เฮ้ยกลิ่นอะไรหอมจัง ยายคะอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อเขาเรียกว่าพิซซ่านะลูก
ข้าวหอมอยากกินจังเลย
โถ ข้าวหอมตอนนี้ยายไม่มีตังค์เลยลูก เดี๋ยวให้ยายขายขวดได้เยอะๆก่อนนะแล้วยายจะมาซื้อให้กินนะลูกนะ โอ้ยหลานยาย
ข้าวหอมคิดออกแล้วค่ะว่าจะทำไง ยายรอตรงนี้แป๊บนะคะ
เฮ้ยข้าวหอมจะทำอะไรข้าวหอมข้าวหอม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ น้องมาจากไหนเนี่ย
พี่คะหนูขอซื้อซ่าซ่าอันหนึ่ง
เขาเรียกว่าพิซซ่า ว่าแต่เรามีเงินปะล่ะ
มีค่ะ นี่ไง หนูขอเอานี้ซื้อพิซซ่าได้ไหมคะ
น้องบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอาขยะมาแลกพิซซ่านี่นะไปไปไปฉันไม่มีเวลามาเล่นด้วยหรอกนะ
แต่ว่า
ถ้าไม่มีเงินอ่ะก็กลับไปซะอย่ามาเกะกะในร้านเดี๋ยวเจ้าของร้านฉันมาเดี๋ยวก็โดนด่ากันพอดี เอ๊ะ ยังไม่ไปอีก ไปไปได้แล้ว ไม่ไปใช่ไหมได้
พี่
อะไรเนี่ย
เด็กบ้าคิดได้ยังไงเนี่ยเอาขยะมาแลกพิซซ่า
ฮะ อะไรโอ้ยข้าวหอมข้าวหอมหนูเป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตรงไหนบ้าง
ยายจ๋าทำไมขวดพวกนั้นมันแลกพิซซ่าไม่ได้เหรอจ๊ะ หนูแค่อยากกินพิซซ่าสักครั้งในชีวิต ทำไมพี่เขาใจร้ายกับหนูจัง
โทษนะลูก วันนี้ตังค์ไม่พอเดี๋ยวถ้ามีเงินขายขวดได้เยอะๆอ่ะเดี๋ยวยายพามากินนะลูกนะ
ค่ะ
นะ โอ้ ไปกันเถอะลูกกลับบ้านเรา โอ้ยปวดหลัง กระเป๋า เอ้ยมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ย
ยายจ๊ะ ยายสมใจจ๊ะอยู่ไหมจ๊ะ
เอ้าไอ้เกดเข้ามาเลยลูก
สวัสดีจ้ะยาย
สวัสดีจ้าขอโทษทีนะพอดียายอะนั่งแล้วลุกไม่ค่อยจะไหวปวดหลังนะลูกช่วงเนี้ย
ที่บ้านเกดอะมียานวดเดี๋ยววันหลังเกดเอามาให้ยายนะ
โอ้ขอบใจเองมากแล้วนี่เองมาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีแม่ให้เอาแกงส้มมาให้ยายนะจ๊ะ
อ๋อ ขอบใจนะฝากขอบใจแม่เองด้วย
จ้ะยายเออนี่แล้วพี่ลุงเขาเป็นไงบ้างอะหายดีหรือยัง
ฮะ เองว่าใครเป็นไรนะ
ก็พี่ลุงไงจ๊ะพอดีอาทิตย์ก่อนอะเกดพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วเจอพี่แกอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนแกป่วยหนักเลยนะ
พี่สาวจ๊ะ เมื่อกี้พี่สาวบอกว่าเจอแม่ของหนูอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ
ข้าวหอมมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
พี่สาวจ๊ะ บอกหนูเถอะนะจ๊ะว่าแม่ของหนูอยู่ที่ไหน พาหนูไปหาแม่หน่อยได้ไหมคะ
ข้าวหอมใจเย็นๆนะลูก เออเกดแล้วตกลงเองไปเจอนางลุงมันที่ไหน
เกดเจอพี่ลุงที่โรงพยาบาลจ้ะ
ยายจ๋าพาหนูไปหาแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ หนูคิดถึงแม่
เอองั้นเอางี้เดี๋ยวเกดไปส่งพอดีเกดมีธุระแถวนั้น
ดีๆเลยเกดขอบใจมากนะลูก
ขอบคุณนะคะ พี่สาว
จ้ะ
เออ
ไปเราไปกันเถอะ
ไปเออไป โอ้ยดี
แม่จ๋าข้าวหอมมาแล้วจ้า
แม่กับข้าวหอมมาได้ไงอ่ะ
เอ็งไม่ต้องถามหรอกว่ามาได้ไง ว่าเป็นอะไรทำไมไม่บอกแม่เลย
แม่เจ็บตรงไหนไหมจ๊ะ เดี๋ยวข้าวหอมเป่าให้
แม่กับข้าวหอมอ่ะกลับไปเลยนะฉันไม่อยากเจอ
นี่ นางลุงแม่ไม่เคยสอนให้แกพูดจาแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ มันปากของลุงอ่ะ ลุงจะพูดอะไรก็ได้
หืมยังจะมาเถียงอีก
ยายจ๋าอย่าทำอะไรแม่หนูเลยหนูขอร้อง
นี่ กลับกันไปได้แล้วไป น่ารำคาญ ไปกันให้หมดเลย
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
คุณหมอคุณหมอนี่รักษานางลุงมันใช่ไหมคะช่วยบอกยายหน่อยว่านางลุงมันเป็นอะไร
คุณลุงเป็นมะเร็งครับ
ฮะ อะไรนะคุณหมอ มะเร็ง โอ้ จะเป็นลม
คุณหมอ ไหนคุณหมอรับปากแล้วไงคะว่าจะไม่บอกใครอ่ะ
ผมว่าคุณอย่าฝืนใจตัวเองดีกว่านะครับ ผมรู้ว่าคุณน่ะอยากจะอยู่กับครอบครัวของคุณ ผมเห็นคุณเอารูปใต้หมอนมาดู แล้วก็ร้องไห้ทุกวัน
ฉัน
ผมว่าการรักษาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้คุณได้อยู่นานขึ้น แต่สุขภาพจิตและกำลังใจเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
อันนี้เป็นเงินทั้งหมดที่หนูกับยายเก็บขวดขายในวันนี้ค่ะ คุณหมอช่วยรักษาให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆได้ไหมคะ
ข้าวหอม
หมอจะทำเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ยายจ๋าหนูอยากกินพิซซ่าแล้วนะจ๊ะ
ทำไมล่ะข้าวหอม
หนูอยากเอาเงินที่ช่วยยายขายขวดไปรักษาแม่จ้ะ
โหลูกแต่ข้าวหอมยังไม่เคยกินพิซซ่าเลยนะลูก
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอให้แม่อยู่กับหนูก็พอแล้ว
โธ่ ลุง เอ็งมีอะไรอ่ะก็บอกแม่บ้างเอ็งนะลูกแม่นะ
หนูไม่อยากให้แม่ลำบากมาดูแลหนูอะ พอลำพังหนูเองหนูยังดูแลแม่กับข้าวหอมไม่ดีเลยอะแม่ หนูขอโทษนะ
เองอ่ะชอบคิดแทนคนอื่นเขาตลอด
แม่ หนูอะทำประกันเอาไว้ แล้วหนูก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าของข้าวหอม ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะ หนูเป็นอะไรขึ้นมา แม่กับข้าวหอมจะได้สบายไง
ไม่เอานะแม่ แม่อยู่กับหนูไปนานๆนะจ๊ะ
แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ทำร้ายจิตใจหนู
ไม่เป็นไรค่ะ หนูกอดๆนะคะ
ลูกมา ขอโทษนะแม่
ขออนุญาตนะครับ
คุณหมอออกเวรแล้วเหรอคะ
พอดีผมแวะเอานี่มาให้ข้าวหอมครับ หมอให้ครับ
คุณหมอรู้ได้ไงคะว่าข้าวหอมอยากกิน
ก็ เดี๋ยวคุณโทรจองห้องผ่าตัดรอผมได้เลย
คุณหมอคะ ตอนนี้ทางเรามีเลือดกรุ๊ปโอไม่เพียงพอค่ะ ดิฉันแจ้งโรงพยาบาลในเครือแล้ว แต่ยังไม่มีการตอบกลับ ทำยังไงดีคะ คุณหมอคะ ฮัลโหล คุณหมอ
ครับ เดี๋ยวคุณลองสอบถามโรงพยาบาลใกล้เคียงดูก่อนนะเดี๋ยวผมรีบไป ข้าวหอมรู้ใช่ไหมครับว่าหนูเป็นเด็กดีมากๆเด็กดีเนี่ย ก็ต้องได้รับรางวัลจริงไหมครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับแต่คุณเนี่ยก็ต้องสู้ๆนะครับ เพราะว่ายังมีคนที่รักคุณเนี่ยอยู่เคียงข้างคุณอยู่
ค่ะคุณหมอ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เย้ข้าวหอมได้กินพิซซ่าแล้ว
ไม่ต้องร้องลูกมานั่งกินข้างๆแม่นะวางดีๆลูก
เจ้าหลานยายนี่มันเจ้าน้ำตาจริงๆ
มาแม่จ๋ายายจ๋าเดี๋ยวหนูป้อน
<laughs> หนูกินก่อนเลยลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> กินเยอะๆเลยลูก
เอาไหมคะ
หนูกินก่อนเลย กินเยอะๆนะคะ